สวัสดีครับเต่าทองชาแนลพี่น้องวันนี้เรามามอบ
เด็กน้อยมาด้วยก็ได้นะคะ
ข้าวสาร200 กิโลแล้วก็น้ำส้ม600
เด็กๆมาด้วยหน่อย
แก้วนะครับ
มีลูกหลานเรียนอยู่ไหมคะ ไหนเนาะคนไหนอ่ะ
สุชาดา
อยู่ไหนอ่ะมาด้วยหน่อย
เด็กหญิงสุชาดา
ไหนไหนน้องไม้
เด็กหญิงสุชาดามาหาคุณครูที่บริเวณ
เออ มาลูกมา
เครื่องเสียงด้วย ถ้าได้ยินแล้วมาหาคุณครูด้วยครับ
โอ้ยังกินไม่เสร็จเลยค่ะ
น้องไม้ มามอบข้าวสาร
ขยับ
ให้กับทางโรงเรียนนะครับและผู้ปกครองนะครับที่ ได้ เอาข้าวสารนะครับ200 กิโลนะครับมามอบให้กับนักเรียนนะครับเพื่อที่จะเป็น
ขยับเข้ามาค่ะ
อาหารกลางวัน
มาช่วยกันจับมาอ่ะมีค่ะ ขอบคุณนะคะ อนุโมทนาบุญขอให้
คุณแม่สนิทโกยรำ
ขอให้ร่ำให้รวยให้สุขภาพแข็งแรงเจริญรุ่งเรือง
นะครับ คุณแม่น้องไม้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับที่มามอบข้าวสารให้กับทางโรงเรียนก็เป็นอาหารกลางวันให้กับนักเรียนนะครับ
เดี๋ยว เอาจับใหม่ก่อนอ่ะเต้นนะ
ครับหนึ่งสอง
ข้าวสาร 200 กิโลนะครับ
ไม่
แล้วก็
ไม่ ไม่
ค่ะไหนไหน
นำ
ไปกับแม่
เด็กๆมาลูกมานี่มาตรงนี้เลย
น้ำส้ม มาเป็นโรงทาน
ตัวเล็กมานี่มา
ที่จะมา
มา
แจกให้กับ
มา
นักเรียนและผู้ปกครองที่มาร่วมกิจกรรม
ตัวเล็กมานี่มานี่มานี่
งานวันแม่ในปีนี้
ยืนสวยๆค่ะ โอเค อ่ะเดี๋ยวมาทางนี้ให้เห็นข้าวสาร
ครับก็
เดี๋ยวไปอยู่กับยาย
สวัสดีครับ
โอเค
ท่านผู้ปกครองนะครับคุณแม่
มองกล้องครับหนึ่งสอง
ทุกท่านนะครับ
กดไลค์หน่อยเร็วทำอย่างนี้
คุณยาย ที่มากับหลานๆนะครับ
ครับ
สวัสดี
ขอบคุณมากค่ะคุณยาย
ตอนเช้า นะครับของกิจกรรมวันแม่ ซึ่งทางโรงเรียนเราจัดวันนี้เป็นวันตรงกับวันที่ 9ของวันศุกร์นะครับก็ถ้าเดินทางมาถึงแล้วเรียนเชิญนะครับทางด้าน ห้องโดมนะครับโดมอาคารโดมของโรงเรียนนะครับ เพื่อกิจกรรมในตอนเช้า นะครับก็จะมีการ
เอาไป
ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งก่อนนะครับ
เอาไปส่วนหนึ่งก็ได้
ท่านผู้ปกครองเดินทางมาถึงแล้วนะครับก็เรียนเชิญทางโดมก่อนนะครับเพราะว่าจะเป็นสถานที่ที่ใกล้แล้วก็ จะเป็นจุดที่ใช้ กิจกรรมแรกก็คือ
ให้เอาของตักบาตรมาวางได้แล้วมั้ง
จะ ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะครับ
คุณศักดิ์ศรีประกาศให้เอาของตักบาตรมาวางได้แล้ว เอามาทางนี้ได้
ประชาสัมพันธ์ครับนักเรียนของเรานะครับที่
นักเรียนกับผู้ปกครอง
นำ
ข้าวสารอาหารแห้ง
ข้าวสารอาหารแห้งที่จะมาร่วมกิจกรรมแรกก็คือการตักบาตรนะครับ
เอามาวางได้เลย
เอามา เตรียมไว้สถานที่ทางด้านที่ทางโรงเรียนได้เตรียมโต๊ะนะครับ ทางโรงเรียนของเราได้เตรียมโต๊ะไว้ให้แล้วนะครับสามารถที่จะเอามาวางไว้ก่อนก็ได้ครับ เพราะว่า เราจะได้ดูว่าสถานที่โต๊ะนะครับที่ทางโรงเรียนจัดไว้นี่จะเพียงพอ มากน้อยแค่ไหนนะครับ เราก็จะได้จัดหาเพิ่มเติม
มาเปิ้ลเลย มาเชิญทางนี้ค่ะถ่ายครอบครัวหน่อยมาค่ะ คุณยายมา เมื่อกี้เจ้าของกล้องไม่มีรูป มาค่ะมาทางนี้ก็ได้ค่ะ นั่นแหละคนถ่ายไม่ค่อยมีลูก จะได้เอาไปประชาสัมพันธ์
มองกล้องครับหนึ่งสอง
รองคะเชิญค่ะ เชิญค่ะ
เชิญ
ขนาบเลยก็ได้ค่ะ
ท่านรองครับรองผู้อำนวยการ พวงเพชรนะครับและท่านผู้อำนวยการกิรการศรีทองราชนะครับ
หนึ่งสอง
มารับมอบข้าวสาร
ครับผม
นะครับข้าวสารที่ผู้ปกครองมามอบให้นะครับคุณแม่สนิทโกยรัมนะครับมามอบให้กับโรงเรียนเรา200 กิโล นะครับ200 กิโลก็จะกินอยู่ประมาณสัก2 อาทิตย์
ไว้อันนึงแล้วก็ให้พระท่านแจกให้มอบให้
ได้ถึง2 อาทิตย์หมด
ให้คุณยายมาใส่คุณยาย
เพราะว่านักเรียนเรา 300 กว่าคนนะครับ